สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Are You OK
Are you okay? เอ๊ะวันนี้พิธีกรหญิงไปไหนคะเนี่ย
พิธีกรเขาไปฝากท้องเปล่า
ไปฝากไม่ใช่ฝากท้อง ไปฝากไข่
ฝากไข่เอาไม่ได้ฝากท้องเอานึกว่าท้องแล้ว
ไปหาไข่ ไปเก็บไข่เขาไปตรวจไข่
เขาอ๋อยังไม่ถึงขั้นฝากท้อง
ไปฝากแต่ว่าเขายังไม่มีผัวเลยเขาแค่เก็บไว้ก่อน
โหอีกนานนะพี่ พี่รู้เปล่าแค่เก็บไข่ยากขนาดนี้ฝากท้องอะอีกยาวเลยนะกว่าจะถึงขั้นท้องอะพี่
โอ้โห นี่ไงคะ อยู่ข้างหลังเรานี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเน
<laughs> สวัสดีค่ะ
ยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเนยมาที่โรงพยาบาล
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ละห้าเดือนละ
ห้าเดือนแล้วค่ะ
อ่ะเนี่ยในเมื่อวันนี้แหละมาแล้วนะพี่จะพาไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งพี่พาไปเจอดีกว่านะคะ
ไป
ค่ะ โอเคค่ะ
ด้านไหนครับด้านนี้ไปเชิญ
โอเคโอเคค่ะ
เรียกคนไข้ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
<laughs>
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับนายแพทย์ทิติพันธ์น่วมสิริครับสูตินรีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์โรงพยาบาลนวเวชครับอาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะหมอขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีน้องเนยด้วยอีกรอบหนึ่ง
คุ้นเคยกับหมออยู่แล้ว
การจะได้คิวมานี่ยาก
ครับ
อยากมาก
มากนะ รีบเข้าเรื่องก่อนเลยครับอาจารย์ครับ
เออ
<laughs> ครับ
เวลาคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยส่วนใหญ่เลยเขากังวลเรื่องอะไร
ครับ โอ้จริงๆหลายเรื่องเลยครับ เริ่มตั้งแต่ไตรมาสแรกเนี่ยก็เริ่มจะมีเริ่มแพ้ท้องเนาะคนที่ไม่แพ้ท้องก็ถือว่าโชคดี
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แพ้ท้องนี่ก็จะกินนู่นก็ไม่ได้กินนี่ก็ไม่ได้
ก็แย่ก็แย่นิดนึง
น้ำหนักกลัวจะลงอีกไม่รู้ว่าลูกจะโตหรือเปล่า ถัดมาก็ลูกเราจะสมบูรณ์ไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
จริงๆก็หลายหลายเรื่องครับผม
เออ หลายเรื่องเลย
ครับ
เนยเหมือนกันตอนนี้กี่เดือนแล้วลูก
ตอนนี้เอ่อห้าเดือนแล้วค่ะ
ห้าเดือนแล้ว
เลยเลยช่วงแพ้ท้องแล้ว
เดือนช่วงแพ้ท้องแล้ว
เลยมาแล้วค่ะ รู้สึกดีมาก
แล้วแล้วตอนช่วงแพ้ท้องแพ้ไหม
แพ้ค่ะ
ที่คุณบอกช่วงแรกแพ้หนูแพ้อะไร
หนูแบบเหม็นค่ะจน
เหม็นผัว
เหม็นหน้า
ใช่ค่ะ เหม็นเหม็นจริงๆมันมันมันเหม็นสามีตัวเองอะค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็
จริงเหรอ
เหมือนมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่แบบอยู่ใกล้ๆแล้วมันมันเวียนหัว เป็นจนเอ่อเกือบช่วงจะเข้าเดือนที่สี่เลยค่ะ
เพิ่งเลิกเหม็นได้ไม่นานนะพี่
ผัวไม่โกรธเหรอ
ไม่ค่ะเขาเข้าใจเขาหนูก็บอกเขาว่าเหมือนแบบคือมันปวดหัวมันเหม็นจนหนูเป็นไมเกรนเลยค่ะแล้วหนูเหนื่อยกับการเป็นไมเกรนมาก
ครับ
แล้วแล้วนี่คือนอนคนละห้องเลยจริงไหม
อะ ใช่ค่ะคือแต่ว่าโชคดีพอดีว่าแฟนเนยอ่ะเขาเป็นนักบินด้วยเขาก็เลยไม่ค่อยอยู่พอดีมันก็เลยก็เลยเป็นโชคดีของเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้
ใช่
อ๋อเหม็นอยู่สามเดือนเข้าเดือนที่สี่เพิ่งหายเหม็น
เหม็นมาก
เพิ่งหายเหม็น
ใช่ค่ะ
เพิ่งหายเหม็น
หายแล้ว อาการแพ้ท้องหมดแล้ว
เหม็น
เออ
ตอนนี้หมดแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นห่วงเรื่องอะไรบ้างลูกตอนนี้ที่ห่วง
ตอนนี้เหรอคะก็จริงๆก็แบบเป็นกังวลเรื่องพวกเหมือนแบบว่าเออน้องเขาจะออกมาแบบสมบูรณ์ไหมแบบ
อืม อืม
ครบทุกอย่างไหมแข็งแรงดีไหมคือไม่ได้อยากให้เหมือนแบบออกมาแล้วแบบอ่อนแอหรือเป็นโรคหรือมีแบบอะไรที่มันแบบต้องผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
ตัวตัวน้องเนย
อืม
จริงๆแล้ว
เองมีมีโรคประจำตัวไหมเช่นพวกโรคพันธุกรรมอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ค่ะคือตัวเนยเองอ่ะเป็นพาหะทาลัสซีเมียด้วยแล้วก็ตัวสามีเองก็ก็เป็นเหมือนกัน
ครับ อ๋อเป็น
โอ
ใช่
พาหะทั้งคู่
้
ใช่ค่ะคือของเนยอ่ะไม่ไม่ได้ท้องธรรมชาติก็คือต้องทำแล้วก็คัดตัวที่ไม่มี
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้
โรคเลย
อ
หมอเขาเดี๋ยวนี้เขา
ครับ
ืม
คัดกันได้เหรอคะหมอ
ครับจริงๆก็ตรวจได้ในในกลุ่มที่เป็นคู่เสี่ยงที่เป็นโรคทาลัสซีเมียชนิดรุนแรงอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ในในประเทศไทยหรือในแถบเอเชียเนี่ยจะเจอทาลัสซีเมียเยอะส่วนใหญ่จะมารู้กันตอนแผนจะมีลูกกับตอนมี
อืม
ใช่
ลูกแล้วเนี่ยทั้งนั้นแหละ
มาเจาะเลือดตรวจดู
อ๋อเหรอก่อนนั้นไม่ไม่รู้เหรอเนย
ใช่ครับ
คือเนยรู้ว่า เนยมีพาหะทาลัสซีเมียส่วนตัวแต่เนยก็ไม่รู้ว่าสามีเนยมี
เออ
ครับ
เราเราก็คือเราไม่ได้เคยนั่งคุยกันว่าเธอเธอมีโรคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันมันเหมือนแบบ
เราก็ไม่คิดใครจะมาถามเนาะ
ใช่
มันก็เหมือนไม่ได้อยู่ในหัวของเราอะไรเงี้ยค่ะใช่อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าพอคือก่อนหน้านี้ท้องธรรมชาติแล้วเนยก็คือเหมือนแบบแท้งไปสองรอบเลย
ครับ
โอ้โห
ก็เลยสงสัยแล้วว่าแปลกเนอะเพราะว่าเราอะดูแลตัวเองดีมากออกกำลังกายทุกอย่างแล้วเวลาไปตรวจอะไรเงี้ยก็หมอก็บอกรังไข่ก็ดีนู่นนี่นั่นแล้วทำไมมันถึงยังเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเพิ่งมารู้
ตรวจเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
หมอทาลัสซีเมียนี่ทำให้แท้งง่ายเหรอ
คือทาลัสซีเมียเนี่ยหลักๆก็คือจะต้องตรวจดูว่าทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยเป็นพาหะทาลัสซีเมียหรือเปล่าแล้วก็ต้องตรวจลึกไปถึง ดี เอ็น เอ เลยว่าเป็นแบบชนิดที่มันรุนแรงหรือเปล่าเพราะมันมีหลายชนิดมากบางชนิดไม่รุนแรงก็ไม่ได้มีผลอะไร
ครับ
อย่างที่บอกก็คือส่วนใหญ่มารู้กันตอนมีลูกแต่ก็ไม่ใช่ว่าเออพอเราจ้าเอกันแล้วว่าคู่สามีภรรยาเป็นพาหะทาลัสซีเมียแล้วต้องเลิกกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลูกจะเป็นเป็นโรคอะไรเงี้ยครับก็มีโอกาสเป็นโรคแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นแหละ
ที่กังวลก็คือเหมือนแบบพวกเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสาเหตุนี่คือมันมายังไงแล้วเราจะป้องกันได้ไหมคะ
ครับ ครับจริงๆถ้าเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยมันเกิดจากเขาเรียก multifactorial ก็คือเราสามารถจับประเด็นไม่ได้หรอกว่ามันเป็นจากอะไร
อ๋อเหรอหมอ
บ้างอะไรเงี้ยใช่บางส่วนแค่
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นจากโรคทางพันธุกรรมอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
กรรมพันธุ์
ตรวจก่อนไม่รู้เหรอมุดเราตรวจตรวจตรวจน้ำคร่ำก่อนเนี่ยรู้ไหม
ครับ ครับ ไม่ทราบครับไม่รู้ครับใส่ตัวอ่อนตรวจโครโมโซมมาก่อนใส่ก็ไม่รู้เพราะมันเป็นคนละส่วนกัน
ไม่รู้เลย
อืม
การจะดูว่าเด็กสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องปากแหว่งเพดานโหว่นะครับความพิการอื่นๆเนี่ยก็คือเราใช้อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ดู
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีอัลตราซาวด์เราไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์
คัดกรองความพิการ ครับจริงๆในการดูความพิการเราใช้อัลตราซาวด์ ทู ดี เป็นหลัก
สองมิติ
ทูดี ก็คือภาพขาวดำธรรมดานี่แหละ
ที่เราเคยเห็นกันตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
ใช่อันนั้นก็คือจะสามารถดูได้แบบได้หมดเลยทุกอวัยวะสมองปากแหว่งเพดานโหว่นิ้วมือนิ้วเท้าหรือว่าอวัยวะภายในหัวใจอย่างเงี้ยดูได้หมดเลย
น่าสงสัยว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นที่ปากด้วยคะไม่เป็นแบบว่าที่อวัยวะอื่นหรือว่ายังไง
ครับ ครับจริงๆแล้วมันเป็นได้ทุกอวัยวะแหละพวกความพิการแต่ว่าไอ้ปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยคนส่วนใหญ่เรารู้จักกันอยู่แล้วเพราะมันได้เจอได้ค่อนข้างบ่อย แต่ว่ามันเป็นภาวะที่เราสามารถแก้ไขได้ตอนหลังคลอดเลย
จริงเหรอหมอ
มันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
ปากแหว่งเพดานโหว่ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เราไม่ทราบสาเหตุครับแต่ว่าเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่เราสามารถป้องกันได้
ใช่ครับ บอกไม่ทราบสาเหตุแต่ป้องกันได้
ป้องยังไงหมอป้องยังไง
ใช่ เราจะกินโฟลิกครับเราต้องกินก็คือตั้งแต่หนึ่งเดือนก่อนที่แพลนว่าจะตั้งครรภ์ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะท้องเมื่อไหร่
ครับ
เราก็ต้องกินไปเรื่อยๆเลยแล้วกินยาวไปจนถึงหลังคลอดเลย
ไม่ไม่สะสมในไตหรือตับหรอหมอ
ไม่ครับโฟลิกป้องกันเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่เนาะแล้วก็ป้องกันความผิดปกติเกี่ยวกับระบบประสาทด้วยครับ
ใช่ถ้าเกิดว่าอัลตราซาวด์มาแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นว่ามีปากแหว่งเพดานโหว่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าไม่เป็น
ครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวถ้าเกิดเราเห็นชัดๆเลยว่าแบบเห็นริมฝีปากเอ่อเป็นแนวครบเลยเนี่ยก็ค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลูกปกติแล้วในเรื่องของปากนะครับ
ว่ามันมาครบ และเพดานนะครับ
เพดานเนี่ยก็ต้องเห็นให้ชัดเหมือนกันถ้าเกิดว่าเห็นไม่ชัดนี่ก็ไม่กล้าพูดหรอกเลย
คือทุกวันนี้เจอเยอะไหมครับอาจารย์ปากแหว่งเพดานโหว่
เจอเจออยู่เรื่อยๆนะครับเจออยู่เรื่อยๆเลยคือต่อให้เราฝากครรภ์ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยพอมาซาวก็จ้าเอ๋ก็บังเอิญเจอก็มี
ก็ค่อยมารักษาเอาตอนหลังจากลองคลอดออกมาแล้ว
ใช่ครับพี่
ภายในขวบปีแรกใช่ไหมครับที่จะต้องมีการ
ครับใช่ครับถ้าเกิดว่ามีแค่ปากแหว่งหรือเพดานโหว่เนี่ยก็สามารถผ่าตัดแก้ไขตอนหลังคลอดได้
ส่วนใหญ่เด็กที่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีส่วนอื่นที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยหมอมีไหมฮะ
มีมีครับ
อย่างเช่น
อืม
เอ่อคือตอนคลอดมาเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการดูดดูดนมและ
อืมดูดไม่ได้
ดูดนมก็จะมีปัญหาก็จะต้องอาจจะใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มพิเศษอะไรอย่างเงี้ยในเคสที่เป็นเพดานโหว่อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดปล่อยไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้แก้ไขอะไรก็มีเรื่องการพูดเรื่องพัฒนาการต่างๆแต่เขาก็จะพูดไม่พูดไม่ชัดอะไรอย่างเงี้
พูดไม่ชัด
อ๋อเพราะว่าแบบมันกระดกลิ้นแล้วแบบเพดานมันไม่ไม่มี
ยครับ ใช่เพราะเราใช้เพดานปากในการในการออกเสียง
เพราะเวลาออกเสียงมันใช้อวัยวะหมดหลายอย่างอะเนาะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเราก็ผ่าตัดได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆภายในขวบปีแรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการออกเสียงการอะไรเดี๋ยวนี้ก็ก็ดี
โอ้
ดูเยอะแยะมากมายอีกหลากหลายปัญหาเลยเอางี้ดีกว่าให้พักทำใจแล้วเตรียม
ครับ
โอ้
ไว้ถามอาจารย์เบรกหน้านะครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยไอคอนสยาม
เมื่อกี้คุยกันค้างไว้ว่าห้าเดือน
ใช่
follow up กับคุณอาจารย์แล้วห้ลังจากนั้นครับต้องมาเจอคุณหมออีกทีตอนอายุครรภ์
โอ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
โดยปกติช่วงแรกๆเราก็จะตรวจทุกสี่สัปดาห์พอไตรมาสที่สามเราก็จะเริ่มนัดถี่ขึ้นพอใกล้คลอดไงครับนัดทุกสองวีคสองวีคแล้วก็พอจะคลอดแล้วเนี่ยเราจะนัดทุกสัปดาห์เลย
ครับผม แสดงว่ายิ่งยิ่งใกล้คลอดเนี่ยยิ่งยิ่งต้องแบบว่ากลัวปัญหาจะเกิด
คือ
ใช่ต้องดูอย่างใกล้ชิดเลยเพราะช่วงใกล้คลอดนี่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อโค้งสุดท้ายแล้วอะไรอย่าง
ขึ้น
หมอเดี๋ยวก่อนนะคือหมอก็ต้องมานั่ง
เงี้ยครับ
consult ทุกอาทิตย์
ครับครับบางทีเอ๊ะเพิ่งเจอเพิ่งเจอไปเอ้าถึงมาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
คุณเข้าไม่มา เออ เพราะอาจารย์คนไข้มาทั้งวันเนาะวนลูปหลังจากนี้ครับหลังจากห้าเดือนแล้วจะเจออีกทีตอนเมื่อไหร่ครับ
ครับ ครับ ก็ก็จะประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สัปดาห์อะไรเงี้ย
ห้าเดือนก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่สัปดาห์หกเดือนหกเดือนต้องกลัวเรื่องอะไร
ก็จะต้องมาตรวจเบาหวาน ครับหกเดือนก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ตรวจเรื่องเบาหวานเรื่องเบาหวานเพราะนั้นช่วงช่วงเนี้ยช่วงห้าเดือนเป็นต้นไปเนี่ยจะไปกินหวานเยอะเพราะฮอร์โมนมันทำให้ระบบเผาผลาญน้ำตาลเนี่ยมันแย่ลงได้
อืม
หกระวังเบาหวาน
ต่อ
คนไข้บางคนเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์
ใช่ครับ ใช่
ถ้ามีปัญหาเบาหวานมันจะเป็นปัญหายังไงครับ อืม
ความเสี่ยงกับลูกเช่นปอดพัฒนาช้า คลอดออกมาแล้วหายใจหอบเหนื่อยแต่ที่น่ากลัวที่สุดเลยคือถ้าคุมน้ำตาลไม่ดีเนี่ยอยู่ๆเจอ
ครับ
unexpected death ได้เลยก็คือว่าอยู่ๆหัวใจลูกหยุดเต้นไปโดย
อยู่ๆตายเลย
อ๋อ
ไม่ทราบสาเหตุเลย
เนยสงสัยว่าแล้วถ้าสมมติว่าเอ่อในเด็กบางคนเนี่ยถ้ามีภาวะเนี่ย
ครับ ครับ
นิดนึงแบบไม่ได้ถึงกับตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะคลอดยากกว่าเดิมไหมคะหรือว่าแบบมีปัญหาอย่าง
ครับ
หมายถึงถ้าเกิดคุณแม่เป็นเบา
อื่นไหม
อ่า
หวาน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ถ้าคุณแม่เป็นเบาหวานลูกมักจะตัวใหญ่
อืม
พอลูกตัวใหญ่ปุ๊บถ้าอยากจะคลอดเองเนี่ยบางทีก็อาจจะมีปัญหา
ออกไม่ได้
อาจจะลำบาก
ได้
อ๋อ
ครับ
การคลอดแบบไหนเนี่ยครับอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์สามารถเปรียบเทียบได้ไหมว่าระหว่างผ่าท้องทำคลอด
ครับ ครับ
กับคลอดธรรมชาติอะไรดีกว่ากันเนยอยากอะไรอยากคลอด
ครับ
ใช่เนยอยากคลอดธรรมชาติคือเนยรู้สึกว่าคือเนยกังวลเรื่องการฟื้นตัวหลังจากคลอดหลังจากนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเนยถามเพื่อนมาหลายคนที่แบบทั้งคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดเขาบอกว่าคนที่ผ่าคลอดก็คือเหมือน
ธรรมชาติเพราะอะไร เออ
มันยังทำนู่นทำนี่มันมันลำบากเจ็บแผลด้วยแล้วมันต้องดูแลอะไรแบบเยอะมากแต่ว่าถ้าคนที่คลอดธรรมชาติอะเขาบอกว่าแป๊บเดียวเลยเธอก็คือแบบว่าเดินทำนู่นทำนี่ดูลูกได้คือสบายเลย
จริงเหรอ
ใช่
หมอลองถามหน่อยทำไมคลอดธรรมชาติมันจะมันจะเซ็ตตัวเร็วกว่าผ่าคลอด
คือเรื่องอาการเจ็บปวดเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคุณแม่แต่ละคน
ครับ
บางคนถ้าปวดไม่นานปวดแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงแล้วพอให้เบ่งคลอดปุ๊บ
อืม ออกเลย
สามทีออกอย่างเงี้ย
พี่เหรอ
มี
นี่
มี
ครับ
ค่ะ
ก็คลอดง่าย
หนึ่งอือก็อย่างนี้ไงอืมใช่ไหม
มันต้องปากมดลูกเปิดแบบเต็มที่แล้วด้วยไง
ใช่
มันจะอย่างนี้บอกอืม
บางคนยังไม่ทันอืดเลยคือแบบพอปวดแล้วหมอนี่คือบอกแม่อย่าเพิ่งเบ่งหัวมันจะออกอยู่แล้วหมอใส่ถุงมือไม่ทันยังมีเลย
ใช่ หมอยังใส่ถุงมือไม่ทัน
ใช่
ง่ายนี่เลยหมอ
บางเคสง่ายแต่บางเคสก็ยากครับ
พี่แต่บางคนก็นานเนาะเป็นวันนะครับ
บางเคสก็ยาก ถ้าเกิดคลอดยากลูกตัวใหญ่หัวใหญ่อย่างเงี้ยบางทีพอคลอดมาปุ๊บมันก็จะมีการฉีกขาดที่ค่อนข้างเยอะแผลก็จะใหญ่บวมระบมได้เวลา
อืม
อืม
นั่งเวลาถ่ายขับถ่ายบางคนก็จะมีอาการเจ็บซึ่งพวกนั้นมันก็แล้วแต่ประสบการณ์ของคุณแม่แต่ละคน
อันนี้ท้องแรกด้วยต้องคอยดู
ครับ ใช่
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายทัศนะหลากหลายความเชื่อมาเข้าช่วงถูกหรือไม่ดีกว่าครับ
ภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยก็คือว่าไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมดจริงไหมคะ
ป้องกันได้ครับด้วยการกินโฟลิกครับ
โฟลิก
อืม
ครับ
อืมโอเค
เออหมอคะแล้วมุดเรารู้เราท้องเราค่อยกินโฟลิกทันไหม
ถ้ารู้ว่าท้องปุ๊บก็กินทันทีเลย
ก็ได้
ครับก็ได้แต่ว่าถ้าเทียบกับกินมาก่อนดีกว่า
กินมาก่อน
ภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยจะเป็นภาวะที่เกิดกับลูกคนแรกหรือเปล่า
เกิดได้หมดเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดมีลูกคนแรกเป็นปากแหว่งลูกคนที่สองคนที่สามมีความเสี่ยงมากขึ้นอีก
ถ้าใครมีประวัติเนาะคนแรกคน
ครับ
กลายเป็นแหว่งทั้งครอบครัวเลยสิหมอ
ที่สองคนสามก็ต้องยิ่งเกิด
ครับใช่ครับถ้าเกิดว่า
อ๋อ
พ่อแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือคนในบ้านเป็นก็มีความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
อาจารย์ครับแล้วจริงไหมครับว่าภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยเกี่ยวกับอาหารที่คุณแม่กินตอนท้อง
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวคุณแม่ซัดเต็มที่เป็นเบาหวานแทน
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ค่ะ
ต้องระวังเนาะ
อาจารย์ครับแล้วจริงไหมครับว่าถ้าเด็กที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยมีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยมันจะไม่มีอาการเดียวมันจะมีอาการทางระบบอื่นร่วมด้วย
อาจจะมีปากแหว่งแบบอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติของอวัยวะอื่นด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมีโครโมโซมที่ผิดปกติร่วมด้วยได้
ครับผมก็อาจจะไปเป็นเรื่องของอวัยวะภายในอื่นๆแล้วเด็กที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่จะมีปัญหาเรื่อง
ใช่ครับ
ไอ คิว ด้วยจริงไหมครับ
ถ้าเป็นโครโมโซมที่ผิดปกติร่วมด้วยก็อาจจะมีส่วนครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นปากแหว่งเพดานโหว่อย่างเดียวเนี่ยก็ต้องรีบผ่าตัดแก้ไขเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการดูดกลืนหรือว่าการออกเสียงในอนาคตครับ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ คิว แต่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการ
ครับ ครับ
ในการพูด
ครับ
ในการแบบกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
หมอคะถามต่อแล้วคนที่เด็กที่ผ่าตัดเสร็จแล้วตอนโตขึ้นเนี่ย
ครับ
ลูกเขาจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่อีกไหม
มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นครับกับคนทั่วไปถ้า
อีก
ถ้าพ่อแม่ไม่ได้เป็นแล้วแต่เทียบกับอีกเคสหนึ่งที่พ่อแม่บางคนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแต่ผ่าแล้ว
ครับ
ก็มีสิทธิ์จะเป็นลูกก็จะเป็นอีก
ใช่ครับก็ต้องต้องมาตรวจตอนที่ลูกได้อายุครรภ์นี้มันควรจะต้องตรวจ
เนยมีอะไรอยากจะถามหมอไม่ถามได้เลยลูก
เนยแบบว่าก่อนหน้านี้เนยแท้งไปสองรอบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดก็คือแบบไปตรวจไปอัลตราซาวด์ทั้งทุกอย่างเช็คทุกอย่างก็คือแบบสมบูรณ์แบบ
ครับ
perfect ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเราเนยยังต้องกังวลอยู่ไหมคะว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะแบบแท้งได้อีกหรือเปล่าหรือว่าไม่มีแล้ว
ครับ อืม จริงๆแล้วเรื่องแท้งเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในช่วงไตรมาสแรกครับ
อืม
คือถ้าพ้นไตรมาสแรกมาแล้วเนี่ยความเสี่ยงเรื่องแท้งเนี่ยก็น้อยแล้วแต่มันก็จะมีอีกภาวะหนึ่งเขาเรียกภาวะปากมดลูกหลวม
อืม
อันนั้นน่ะมันจะมาเจอตอนช่วงไตรมาสสองนี่แหละ
อืม
ครับ
อยู่ๆไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็ หลุดออกมาเลย
หลุดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เพราะปากมดลูกมันหลวมมาเหรอ
มันหลวมของมันเอง
แล้วมันป้องกันได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อ
ภาวะนี้ป้องกันไม่ได้เลยครับคือเราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันเจอแล้วแล้วท้องถัดไปเราถึงจะป้องกันได้คือมันต้องเย็บปิดปากมดลูก
น้องเนยไม่กังวลเรื่องน้ำหนักเหรอคุณแม่แบบสาวๆสวยๆยังไม่กังวลเรื่องน้ำหนักเหรอ
น้ำหนัก ไม่ค่ะเพราะว่าคืออย่างอย่างเนยเงี้ยพอท้องแล้วเนยไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นเนยก็ยังกินเหมือนที่เนยกินอะไรเงี้ยเราแต่ว่าเราแค่เลือกอาหารที่มันแบบ
มีคุณภาพกับลูก
มีคุณภาพกับลูกอะไรเงี้ยเนยก็แบบทานอาหารคลีนเน้นแบบโปรตีนดีๆอะไรเงี้ยค่ะคาร์โบไฮเดรตก็ยังกินอยู่ตอนนี้แต่ว่าเป็นแบบคาร์โบไฮเดรตที่แบบแบบเป็นแบบดีอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็คือพยายามแบบคัดทุกอย่างให้มันดี
อืมโอ้โห เพื่อน้องเลยน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่
แต่
ตอนนี้ขึ้นมาสามโลค่ะ
โอ้
มันจะขึ้นอีกเท่าไหร่ครับอาจารย์
เอ่อถ้าตลอดการตั้งครรภ์ ก็ให้ประมาณ สิบสองถึงสิบหก กิโลกรัม
เอ
ขึ้นอีก
ตลอดการตั้งครรภ์นะครับอัน
อ
จากสามเนี่ยนะ
นี้คือแบบปกติแบบปกติ
ตอนตอนตอนจะคลอดแล้วอะพอสุดท้ายแล้วจะขึ้นมาบวกจากเดิมอะที่อาจารย์บอก
มันจะไปแบบน้ำหนักขึ้นตอนช่วงท้ายๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับก็คือเราค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าเดือนหนึ่งอาจจะให้ขึ้นไม่เกิน
ไต่
หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม
อื
ต่อเดือน
อ๋อ
ม
พอถ้าเกิดขึ้นเกินสองกิโลกรัมปุ๊บความเสี่ยงเรื่องเบาหวานแล้วเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วอยู่ๆทำไมน้ำหนักขึ้นเร็วจัง
อืม นี่ผมว่าเราคุยกันไปจนแบบว่าจะทำแบบว่าสร้างความกังวลให้กับคุณแม่ที่ฟังอยู่หรือเปล่าอยากให้อาจารย์ บอกคุณแม่ครับในการดูแลตัวเองตอนระหว่างตั้งครรภ์
ครับ จริงๆคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็คือคนปกตินี่แหละ
อืม
คุณแม่ที่ healthy ปกตินี่แหละไม่ต้องกังวลเลยที่กังวลส่วนใหญ่จะไปเสพโซเชียลเยอะแล้วก็เป็นกังวลกันไปไปก่อนอะไรเงี้ยโดยที่เราจริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถ้าเราฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราก็จะเจอคุณหมอมีคำถามอะไรก็ถามได้ตลอดความกังวลมันก็จะคลายลงไป
อืม
มีอะไรก็ปรึกษาคุณหมอได้ตลอดเพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
อืม
อ่ะ
ทุกความกังวลนะครับก็สามารถคลี่คลายด้วยความเข้าใจแล้วก็ความถูกต้องแม่นยำของข้อมูลอย่างที่อาจารย์บอกนะครับตอนนี้เสพโซเชียลอย่าไปเสพเยอะมากเช็คเรื่องความถูกต้องด้วยอย่ากังวลมากเกินไปวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นายแพทย์ทิติพันธ์จากโรงพยาบาลนวเวชคร
สวัสดีครับ
สวัสั
บ
ค่
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
และ
ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องเนยด้วยวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ขอให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วออกมานี่วิ่งได้เลย
<laughs> ขอให้แม่คลอดง่ายๆนะคะ
ขอให้ง่ายๆ
เออขอให้ข้อง่ายๆ
อย่าอย่าเจ็บมากพลุไอ้ลูกพลุออกมาเลยพลุออกมาเลยแล้วเจอกันใหม่นะคะกับรายการ Are You
Are you okay?
OK วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือผมอยากรู้ว่าถ้าผมแล้วก็ภรรยาเป็นภูมิแพ้เนี่ยลูกผมมีสิทธิ์เสี่ยงเป็นภูมิแพ้ไหมครับ
ใช่โรคภูมิแพ้เนี่ยก็คือเสี่ยงจากกรรมพันธุ์และก็สิ่งแวดล้อม
ภูมิแพ้ในเด็กเนี่ยอันตรายมากไหมครับคุณหมอ
ก็มีตั้งแต่ระดับธรรมดาจนถึงอันตรายมากค่ะอย่างอันตรายมากก็คืออาการแพ้อาหารรุนแรง
เนี่ยมันก็คือ
ส่วนใหญ่อาการมันจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับน้องๆ
ถ้าเสี่ยงมากเนี่ยก็เป็นได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะนะคะก็เริ่มถ้าอย่างแพ้อาหารเนี่ยเริ่มเห็นตั้งแต่อายุเดือนหนึ่งขึ้นไป
ครับ
ค่ะถ้าเป็นภูมิแพ้อากาศหรือหอบหืดก็อาจจะหนึ่งขวบสองขวบขึ้นไปตามความเสี่ยง